สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอจากค่ายยักษ์เขียว KAWASAKI Z สามร้อย ปีคศสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว เอส อี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ ถ้าถ้าเห็นชัดๆก็คือ เอส อี นี่มันจะมี เอส อี เนี่ยมันจะมีสีแดงกับสีสีน้ำเงินนี่แหละ แล้วก็ตัวอื่นก็คือตัวธรรมดาอย่างเช่นสีดำสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นตัวธรรมดา มันพิเศษที่สีสีมันจะสวย ตอนซ่อมสีก็จะแพงหน่อยนึงอย่างนี้นะ <laughs> คันนี้เป็น รถอ่าครอบครองมาสองคนแล้วนะครับอ่าน้อง น้องคนที่สองที่ผมไปซื้อต่อมาครับเขา เขาไปปิด เขาไปปิดยอดไฟแนนซ์ให้กับอีกคนนึงนะ เพราะอีกคนนึงเขาผ่อนไม่ไหวนะครับ เขาไปซื้อกับอีกคนนึงมานะครับ แล้วก็มาอยู่คันนี้มาอยู่ตั้งแต่ปีหกสองนะ ก็คือรถคันนี้มันอยู่อำเภอจุนนี่แหละ อยู่ที่แถวบ้านผมนี่แหละ เป็นรุ่นเป็นเด็กเป็นหลานเลยแหละอ่ะ ถ้าพูดใน ในนี่ก็คือหลานนะครับ ก็คือเขา เป็นรุ่นหลาน เขาเรียนอยู่จุนวิทยาคมนะครับ คันนี้นะ อ่าครอบครองมานานละสี่ปีอะในเล่มครับ คุณยายซื้อให้หลานนะครับ คันนี้วิ่งมา สามหมื่น กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวดูพาดูเลขไมล์แล้วก็มาดูสภาพรถนะ อ่า นี่นะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับ แล้วมาดูสภาพรถนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า มีล้มแปะหนึ่งครั้งนะครับ แค่หนึ่งครั้งนะครับ ผมดูจาก จากด้วยประสบการณ์ผมมีล้มแปะหนึ่งครั้งนะครับ อ่า มีรอยหนึ่งนิดนึงนะครับ มาดู ตัวรถใกล้ๆชัดๆกันนะครับ อ่า สติ๊กเกอร์เนี่ยน้องเป็นคนซื้อมาให้ทางร้านติดให้นะครับ อ่า เหมือนให้ร้าน ร้านพี่ตาวไหม เห็นพี่ตาวบอกว่าเห็นเด็กในร้านพี่ตาวบอกว่าคันนี้มาซ่อม อ่า service ที่ร้านพี่ตาวตลอดนะครับ คันนี้ผมได้เปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส เก้าเก้า นะครับ อ่าผ้าผ้าเบรกเหลือๆเลยนะ เห็นไหม เนี่ย เหลือไม่เหลือ ซื้อไปคือซื้อไปขับอ่ะเพื่อนๆ ซื้อไปขับยางผ้าเบรก น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่อง อ่ากรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับ โซ่สเตอร์คือใหม่เอี่ยมเลยนะ ใหม่หมดเลยนะทำให้ใหม่นะครับ แต่คันนี้เหลือเหลือ service ก่อนก่อนส่งมอบรถนะครับ ก็คือ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือของเหลวใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าผมรอ หนึ่งอย่างก็คือน้ำยา flushing นะครับ flushing เครื่องยนต์นะครับ เลยไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ น้ำมันเครื่องก็ดำๆหน่อยนึงนะครับอ่าอย่าเข้าใจผิดนะว่าจะส่งมอบรถสภาพนี้นะไม่มีนะครับ สติ๊กเกอร์ก็สวยๆเลยนะ เพราะว่าน้องติดมาสองรอบแล้วนะ น้องติดรอบแรก ไปละ แล้วอันนี้รอบสองเพิ่งติดแล้วก็เพิ่งนี่แหละ น้องไปอัพซีซีเป็น อาร์ เจ็ด นะครับ เรียนอยู่มอพะเยานะครับ อ่า ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผ้าเบรกเหลือๆนะครับ ผ้าเบรกเซอร์วิสให้ครบแล้วอ่ะ อ่า ดูโซ่ครับ ดูโซ่ โซ่ใหม่ๆครับ อ่า ล้อสะอาดสะอาดนะครับ ดู นี่ ดูคิดดูว่าความสะอาดรถ สามหมื่นสองพัน นะครับ เนียบมากผมบอกเลย ดูข้างในที่ผมล้างให้นะครับ เนี่ย ดูเครื่องนะครับ ความฉ่ำนะครับ โซ่ครับ อ่า ชุดสีนะครับ อ่า อันนี้คือคราบสติกเกอร์เดิมนะครับ แต่อันนี้เอาออกได้ง่ายๆ ไม่ยาก อ่า คันนี้มีท้ายสั้นให้นะครับ อ่า กระจกปลายแฮนด์ให้ของเดิมมีให้ครบนะครับ มีทั้งกระจก นี่กระจกผมใส่เป็นของเดิมให้ กระท้ายเป็นของเดิมให้นะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ หน้าเครื่องนะครับ ทำความสะอาดให้เอี่ยมๆครับ ยางนะครับ ใหม่ๆ ล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็น อันนี้นะ อ่า เช็ด สีสวยครับ สีสวย สวยมาก มี มีล้มแปะฝั่งนี้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือพอล้มปุ๊บ ไอตัวแฮนด์เนี่ยมันก็ยุบเข้านะครับ เพราะว่ามัน ตรงเนี้ยมันถูกกระทบ กระทบพื้น ตรงนี้ก็ยุบเข้านะ มันก็เลยเป็นรอยอย่างนี้นะครับ อ่า มันก็เลยเป็นรอยนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ล้างทำความสะอาดให้ใสๆครับ อ่า มาสตาร์ทวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ บรรยากาศดีมาก ไม่โฟกัสอีก <laughs> หน้าจอเริ่มมืดละ ความร้อนโทรศัพท์เริ่มขึ้น อ่า มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ สามพันสอง สอง อ่า สามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ปกติเลยนะ เงียบๆเลยนะครับ คันนี้ผมไปลองมาละ โอ้ ผมบอกเลยว่าคันนี้คือ ศูนย์ปกตินะครับ ที่ล้มแปะนี่ไม่มีผลเลยนะ แบนโค้งนี่คือสนุกเลยนะครับ ก็คือเอียงตัวไปได้ตามธรรมชาติเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่อยากเอาออกไปขับบ่อยๆเลยนะ อ่า ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วหนึบๆเลยนะครับ หนึบๆเลยนะ อ่าให้น้องวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะยังไม่ได้สตาร์ทเลยตั้งแต่ล้างตั้งแต่เช้านะดูคราบน้ำคราบน้ำตรงนี้อีกมาล้างล้ออีกเพราะว่าเราเข็นรถมาตรงเนี้ยมันก็ล้อเปื้อนอีกเราก็ต้องมาล้างตรงนี้อีกนะล้างแค่ล้อนะครับ มาดูไฟหน้าไฟสูง ไฟสูงไฟต่ำนะครับนี่ อ่า ไฟสูงมันจะออก อ่าออกดับข้างออกข้างนึงนะ อ่านี่ อ่าโอเคละ เบิ้ลอีกทีหนึ่ง สไตล์นินจาเลยละเสียงอย่างเงี้ย อืม อ่า สีสวยครับ service ครบ สามหมื่นสอง คือตอนนี้คือรถมันนานปีนะครับผมจำเป็นต้องได้หาซื้อรับซื้อรถที่วิ่ง สามหมื่น กิโลอัพนะครับ มาขายแต่ต้องเป็นรถที่มีประวัติชัดเจนเหมือน ก่อนหน้านี้ที่ผมตั้ง อ่าเขาเรียกว่า ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งเกณฑ์ไว้อ่าต้องมีประวัติชัดเจนนะครับถึงจะรับซื้อนะครับ อ่าอย่างอย่างเช่นคันนี้คือเห็นมาตั้งแต่ผมขับเวฟอ่ะอ่ะก่อนที่ผมจะเปิดร้านซะอีกคันนี้น้องคนเนี้ยขับคันนี้มาเรียนหนังสือที่จุนวิทยาคมเห็นตั้งแต่น้องขับเวฟอ่ะตั้งแต่ผมขับเวฟแล้วน้องขับคันนี้อ่ะ เห็นนานแล้ว <laughs> อันนี้คือ น้าน้าเขานะครับเป็นคนมาติดต่อให้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสวยครับสวยคันนี้เปิดราคาที่ห้าหกหมื่นห้าพันบาทนะครับก็คือ service ให้ครบแล้ว service เสียเป็นหมื่นอ่ะอ่ะ service เสียเป็นหมื่นนะครับยางยางก็ไปเกือบครึ่งหมื่นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับหกหมื่นห้าพันบาทดาวที่ แปดพัน บาทนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับโทรหาทักเฟซหาได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย